เรามาดูกันต่อสำหรับเรื่องราวที่น่าสนใจว่าเด็กเรียนไม่จบ ไม่ถึงม.3 ไม่ถึงม.6 ไม่ถึงมหาวิทยาลัย ปัจจุบันมีสัดส่วน 10% มากที่สุดในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าหากเราดูจำนวนประชากรในประเทศไทย 65 ล้านคน ปรากฏว่าเด็กที่เรียนไม่จบ 5.75 ล้านคน คิดเป็น 10% ของประชากรทั้งประเทศ สัดส่วนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ 10 ปีครับ จึงเป็นเรื่องที่น่ากังวลกันแล้วสำหรับ ผู้ใหญ่รวมถึงผู้ที่กำกับนโยบายในการจะต้องเร่งแก้ไขปัญหาเด็กเรียนไม่จบตามกฎเกณฑ์นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กเรียนไม่จบตามกฎเกณฑ์ 5.75 ล้านคน มีกลุ่มไหนอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันต่อเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าเด็กที่หายไปจากระบบการศึกษาหรือเรียนไม่จบนั้นเป็นอย่างไร สูงที่สุดและเป็นกลุ่มที่น่าให้ความสำคัญที่สุดก็คือเด็กป่วยเป็นออทิสติก 1.7 ล้านคน นี่เนื่องจากว่าเรียนไม่จบเพราะว่าปัญหาทางสุขภาพนะครับ ตามติดมาด้วยไร้สัญชาติอีก 300,000 คน หรือเป็นลูกหลานแรงงานต่างด้าวอีก 25,000 คน ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเด็กที่คลอดออกมาเนื่องจากว่าคุณแม่ยังไม่อยู่ในวัยที่สมควรจะแต่งงานอีก 100,000 คนนะครับ นอกจากนี้ก็มีเด็กที่ติดเชื้อ HIV อีก 50,000 คน ทั้งก้อนทั้งหมดนี่แหละครับก็คือจำนวน 10% ซึ่งขณะนี้กำลังกลายเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับ มุมมองนักวิชาการต่อไปก็น่าสนใจ โดยเฉพาะดร.อมรวิทย์นาครทรรพมองว่าความยากจนทำให้เด็กเรียนไม่จบครับ ดร.อมรวิทย์บอกว่าปัญหาความยากจนทำให้เด็กเนี่ยเรียนไม่ถึงชั้นม.3 รวมถึงเรียนไม่ถึงม.6 เนี่ยไปถึง 50% โดย 90,000 คนหลุดไปจากระบบการศึกษาตั้งแต่ก่อนจบม.3 และกว่า 270,000 คนนั้นหลุดออกจากการเรียนตั้งแต่ชั้นม.3 ครับนอกจากนี้ถ้าหากเราดูสัดส่วนตัวเลขนี้ก็จะเป็นสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในระยะยาวแล้วท่านผู้ชมคงมองภาพออกนะครับว่าที่สุดเด็กเรียนไม่จบเรียนไม่ถึงเกณฑ์เด็กมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพรวมถึงสัดส่วนประชากรผิดเพี้ยนเปลี่ยนแปลงไปจึงกลายเป็นประเด็นสำหรับเด็กไทยในอนาคตและนั่นจะส่งผลไปถึงขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเพราะเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในข้างหน้าและเป็นทรัพยากรของประเทศชาติในอนาคตนั่นเองครับ
การหลุดออกไปจากระบบการศึกษาแบบมีความรู้ครึ่งๆกลางๆเนี่ยผมคิดว่าน่ากลัวนะครับ มันน่ากลัวทั้งกับตัวเขาเองน่ากลัวกับอนาคตของประเทศชาติด้วย ถ้าเราหวังจะยกระดับการผลิตยกระดับความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเตรียมเด็กของเราให้พร้อมต่อ โลกการทำงาน มีทักษะของการเป็นแรงงานที่มีฝีมือ มีคุณลักษณะที่ดีนะครับ